รุม โอ้ นะครับเป็นไงพี่น้อง นี่ผลงาน ผลงานผลงานนี่นะครับ ติดมอง นะครับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหลุดพี่น้อง โอ้ยนี่เห็นบ่ ใส่สวยๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับผู้บ่าวยโสนะครับเมื่อนี้ก็ตื่นเล่าประมาณตีห้าครึ่งนะครับพี่น้อง มาปลดมองนะครับเดี๋ยวสิไปใส่ปลาหมองเพิ่นหานั่นแหละพี่น้อง ว่าสิหมานบ่นะครับอันนี้ก็สิเป็น เป็นม่องนะครับตะไคร่กะห้างอยู่พี่น้องถ้าได้นี่ตัวใหญ่เลยเด้นะครับถ้าได้นี่ตัวบิ๊กๆเลยนะครับเดี๋ยวมาปลด มาปลดเบิ่งพี่น้อง นะครับ มองตาห้างเลยพี่น้อง มองตาห้างเลยนะครับ มองตาห้างเลยก็เป็นม่องเก่าที่ที่ก็ปลดไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิออกไปใส่นะครับเดี๋ยวสิเอาผลงานมาฝากพี่น้องนะครับถ้าได้ได้ปลานิ่นใหญ่เลยเด้พี่น้อง นะครับถ้าได้ได้ตัวใหญ่เลยถ้าบ่ได้ก็คือ คือบ่ได้พี่น้อง <laughs> มาฝากพี่น้องนะครับตามผลงานนะครับว่าสิได้บ่นะครับผมนะครับเดี๋ยวสิไปใส่แล้วพี่น้องนะครับรอติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับ พาไปใจกลางดางพี่น้องกลางดาง นะครับว่าสิได้น้ำเพิ่นบ่นะครับหาหาป่านะครับออกมาตะลึกเลยพี่น้องเห็นบ่ เออออกมาตะลึกเลยบ่เดินพี่น้องดีฮะนะครับเช้าตู่เช้าตู่นะครับผม นะครับ อยู่ไสก็คือยังอยู่บ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเบิ่งอุปกรณ์นะครับพาเข้ามา พาเข้ามานะครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องบรรยากาศนะครับไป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 
มีคนมาเนาะ อาจจะบ่มีคนนะครับพี่น้อง เพราะเขาเจ้าหามาหาแต่นั้นแล้ว อาจจะบ่มีคน โอ้ยเราใจน้องเป็นจริงๆตัวใหญ่เลยพี่น้อง ไป แต่เป็นตัวใหญ่เลยนะ ฮะถึงหมองแล้วพี่น้องถึงหมองแล้ว ลองเบิ่งกันนะ อืม ไปไปเบิ่ง โอ้ เสียงนก นะครับเจ้าตูเลย นะครับบ่มีไผมาพี่น้องท่านที่มีไผมา อืมเบิ่ง เห็นบ่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเพิ่นหา นะครับท่านนี้มีไผมาหาเลยพี่น้องเห็นบ่ อืม นี่ นะครับ มันมืดเด้อพี่น้องมันมืด มันมืด <laughs> ผมมาแต่นั้นนะครับเดี๋ยว ผมลงไปกลางแล้วเดี๋ยวถาเบิ่งผลงานนะครับว่าสิเป็นจังไดพี่น้องนี่ เศร้ามืดเลยนะครับ มืดตื้อๆนะครับ มากับมาหมองที่ท้ายเบิ่งเลยพี่น้องมองนี่ เห็นบ่ นะครับเดี๋ยวจังไดผมจะอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตามติดตามนะครับผม มาบัดนี้ สิมีตัวติดบ่มองพี่น้องเอ้ยนะครับน้ำมันลด ยามมอง นะครับ น้ำมันลดพี่น้องน้ำมันลดโอ้ยโทรศัพท์จะตกเด้อ อืม มันห่าง ต่างมันห่าง อืม บ่ มองกับขาดขาด นะครับ <laughs> โอ้ อืม เป็นยังได้มอง เออเออ ปลาบ่ออก นะครับปลาบ่ออก อืม นี่ใส่ไว้อัน อืมนี่นี่พี่น้องนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ได้อยู่ตัวนึง นะครับ ติดอยู่ตัวนึงติดอยู่ตัวนึงติดมอง นะครับติดมองอยู่ตัวนึงพี่น้อง อืม ใส่ไว้ นะครับ ติดหนึ่งตัวเออเออเออ ใช่ละ เอ้าหลุดจ้อย หลุดจ่อยพี่น้อง หลุด นะครับ <laughs> โอ้ อืม หลุดจ่อย โอ้ โอ้พี่น้อง ใส่มองนี่นี่ใส่มองนี่นี่มาเบิ่ง มายามมายามมองเด้อบัดนี้เด้ออันที่ใส่ไว้น่ะพี่น้อง เห็นบ่ ใส่มองใส่ไว้ใส่ไปฮอดพุ่นละโอ้โห โอ้ติดแล้วพี่น้องติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วตัวนึงเห็นมั้นี่เห็นมั้นี่ เห็นมั้นี่ โอ้โอ้ย ติดแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตั้งไว้ไหนนัว ย่านหลุด ย่านหลุดย่านหลุดแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง หยิบมองเลยตัวนึง
พี่น้องเอ้ยหลุด ตัวบักย่างไงหลุดโอ้ เสียดาย นี่นี่นี่หมานดีพี่น้องนี่ เฮ้ย เห็นบ่ นะครับ เดี๋ยวว่านอีกว่านอีกนะครับ หมดก่อน เออโอ้ย พุ่ม นิ่ม เป็นไงพี่น้อง โอ้ยตัวพ่อแบบนั้นเลย เอาพี่น้องได้กลับเด้อครับไปนี่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งมันนี่ครับ พี่ พี่น้องพี่ นี่ นะครับพี่เบิ่งเด้อป่า ไปหามาวันนี้ รุ่ม โอ้ นะครับเป็นไงพี่น้อง นี่ผลงาน ผลงานผลงานนี่นะครับ ติดมอง นะครับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหลุดพี่น้อง โอ้ยนี่เห็นบ่ ใส่สวยๆนะครับผม เอา นะครับหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องมันหมานอยู่เนาะพอได้กินครับพอได้กินเด้อนะครับเอาผ้ามาเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องโอ้ยสุดยอด